MSM Review Special EP 9 วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปตะลุยร้านอาหารอร่อยประจำ Popular Condominium อาคาร C9 กันค่ะ สำหรับ MSM Review Special EP 9 ฝากร้านที่บ้านเอ็มนี้ จะเป็น EP สุดท้ายของพวกเรา ขอขอบคุณทุกๆร้านจากทุก EP ที่ได้ให้โอกาสเราได้ไปรีวิว และถ่ายทำโปรเจกต์นี้จนประสบความสำเร็จ วันนี้พวกเราขอพาทุกท่านย้อนกลับไปที่ Popular Condominium อาคาร C9 เพิ่มเติมร้านอร่อยในเมืองทองกันค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ ร้านตอตึงเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังในเมืองทองธานี สวรรค์ของคนรักก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทั้งหม้อไฟอร่อยๆ น้ำซุปเข้มข้น ที่เปิดมานานกว่า 25 ปี รุ่นพ่อสู่รุ่นลูก
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะคะ ก็ชื่อร้านตอตึงที่นี่คือร้านตอตึงเตี๋ยวหมูเนื้อตุ๋นเมืองทอง อันนี้คือรุ่นที่2แล้วค่ะ รุ่นแรกคือรุ่นพ่อ อันนี้คือลูกสาว ร้านเราตั้งอยู่ที่ C9 ด้านหลังหันฝั่งตรงข้ามตึกร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีน ก็จะมีเครื่องในครบอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากลูกค้าที่บอกว่า signature ของร้านก็จะเป็นไส้กับเอ็นค่ะ นุ่มไม่เหนียวก็จะใช้ไส้เอ็นเอาแค่เป็นรายอาทิตย์พอไส้เอ็นรายอาทิตย์จะใช้ประมาณ50โลไส้50โลเอ็น50โลเพราะว่าจะเป็น signature ของร้านนะคะทุกอย่างเราใช้เวลาทุกอย่างคือเราไม่มีคำว่าเหนียวเราละลายเรานุ่มละมุนทุกอย่างส่วนเมนูหมูสำหรับคนไม่ทานเนื้อเราก็มีหมูตุ๋นหมูสดตับแล้วก็ไส้ใหญ่ของหมูค่ะ ร้านเปิดทานได้ตั้งแต่6โมงเช้าค่ะปิด4โมงเย็นถ้าของไม่หมดก่อนค่ะเปิดทุกวันค่ะปิดเฉพาะวันที่1และ2ของทุกเดือนแต่ถ้า1 2ไหนตรงกับเสาร์อาทิตย์เราไม่ปิดค่ะเรามี LINE MAN เรามีโรบินฮูดแล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะแต่ถ้าเป็น LINE MAN อย่างเงี้ยราคามันก็จะต่างจากหน้าร้านแต่แอปอื่นราคาเดียวกับหน้าร้านค่ะปริมาณและราคาเท่ากันมีค่ะเบอร์โทร 085-138-2638 ค่ะใช่ค่ะเพจร้านตามชื่อร้านเลยค่ะตอจุดตึงหมูเนื้อตุ๋นเลยค่ะ Google Map เราหาเจอตรงหมดค่ะค่ะก็อยากให้มาลองทานดูสำหรับคนเก่าในเมืองทองที่ยังไม่รู้จักเราหรือว่าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่หรือว่าลูกค้าทางไกลที่มีเพจของในเมืองทองหลายๆเพจนะคะก็อยากให้ลองมาชิมกันดู
สำหรับร้านต่อไป เมืองทองของทอด C9 มีหลากหลายเมนูให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก ข้าวราดแกง แต่ที่เด็ดสุดเลยคือหมูกระจก ที่มีรสชาติหวาน กลมกล่อม เค็มกำลังดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้านเมืองทองของทอดนะคะ อาคาร C9 ค่ะ ร้านอยู่ทางขึ้นตึกเลยนะคะช็อปแรกค่ะมีอาหารทั่วไปค่ะเหมือนกับเป็นร้านกึ่งกึ่งร้านข้าวแกงของทอดนะคะ แต่ว่าตัวพระเอกของเราคือหมูกระจกค่ะรสชาติเข้มข้นค่ะ แล้วก็กรอบนานค่ะ ของเราอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ ตัวที่อยากแนะนำจริงๆคือพี่ขายปลา ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลานิลปลากระพง พวกเนี้ยค่ะ หนักไปทางปลาสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ลองเข้ามาชมดูว่าเพราะเมนูของเราแต่ละวันเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราทำรายกลุ่มค่ะ เพื่อจะโพสต์บอกว่าวันไหนเราทำอะไรบ้าง แล้วก็สั่งเข้ามาในไลน์ได้เลยขายดีค่ะ ก็คือฝากเพจด้วยแล้วกันนะคะ เพจเมืองทองของทอดนะคะ ของเราขายในเพจด้วย คือเข้ามาสั่งกันได้นะคะ จะสั่งปลีกหรืออยากจะรับไปขายต่อไปขายส่ง ลองโทรมาคุยกันดูได้ค่ะลูกค้าในเมืองทองนะคะสำหรับลูกค้าในเมืองทอง อยากจะเข้ามาซื้อมาอุดหนุนก็สามารถที่จะส่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะคะเราจัดส่งให้ได้ค่ะ โทรมาสั่งได้นะคะร้านเปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึง2ทุ่มครึ่งค่ะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ ร้านของเราหยุดวันอาทิตย์เบอร์โทรนะคะ 086 นะคะ 712 6443 ค่ะ ฝากเพจเมืองทองของทอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ร้านเด็ดประจำ Popular Condominium อาคาร C9 ที่เราพาไปรีวิวให้ดูกันวันนี้ พวกเราขอขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนรายการของพวกเรา MSM Review Special ฝากร้านที่บ้านเอ็ม อย่าลืมว่าร้านอร่อยในเมืองทองยังมีอีกมากมายที่รอให้เราไปค้นหา รอติดตาม MSM Review รูปแบบใหม่ แล้วเจอกันนะคะ
ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะนำเสนอเคล็ดลับมีประโยชน์และไลฟ์สไตล์น่าสนใจ รวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว MSM Community